สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อมือสองนะคะ พร้อมยางนิโตะขอบ สิบแปด นะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นปี สิบเก้า นะคะ สวยๆนะคะ ราคาประหยัดค่ะ ล้อพร้อมยางนะคะ ชุดนี้นะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางฮ่องฮี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมีล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ ล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ร้านอยู่ไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะ ถ้ามาจากเชียงยืนนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ จะมียางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย ล้อใหม่ป้ายแดง อีซูซุนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ นี่ มาพร้อมยางบิสโตน สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ เข้ามาใหม่แล้วนะคะ สองชุดนะคะ นี่ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ เส้นสีชัดเจนเลย นี่ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยค่ะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ จะเป็นยางใหม่ ยางใหม่ค้างปีนะคะ สามสิบเอ็ดคูณสิบจุดห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เส้นละ สองพันห้าร้อย บาท ซูแม็กนะคะ สองหกห้าเจ็ดห้าสิบหก นะคะ เส้นละ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ นี่ ล้อใหม่ป้ายแดง อีซูซุนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่เก่งนะคะ จัดโปรราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท นี่ ล้อใหม่หยดน้ำ ล้อใหม่ลายดอกไม้ก็มีนะคะ นี่ ออฟโรดสายลุยขอบ สิบหก นะคะ นี่ ชุด สองหมื่น บาทนะคะ นี่ หยดน้ำห้ารูนะคะ นี่ พร้อมยางสวยๆนะคะ นี่ ล้อใหม่ ล้อใหม่ป้ายแดง โตโยต้า รีเจนเดอร์ ขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ ยังมีให้บริการลูกค้านะคะ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ